สำหรับคลิปนี้นะครับว่าจะพาทุกคนไปกันที่ร้าน Shu DaXia สาขา MBK
ต้อนรับองค์ชายองค์หญิง
โอ้โห
วางหลิงกวางหลิงต้าเสียซิ่งหุย
สวัสดีค่ะ โอ้โห <laughs> เวอร์มาก โอ้โห เวอร์วังมากแม่ หมอเขาตั้งน้ำซุปไปทุกแบบเลย
ขอต้อนรับเหล่าองค์ชายองค์หญิง
เข้าสู่ดินแดนมังกร สู่ต้าเสีย ตีเต้ขอเป็นตัวแทนแดนมังกรต้อนรับท่านด้วยน้ำชาจักรพรรดิเพื่ออวยพรให้ท่านมีสุขภาพดีและอายุยืนยาว ขอเรียนเชิญต้าเสียทุกท่าน นั่งที่เก้าอี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวจะมีน้องติตี้ไหมเมยบริการเสิร์ฟชาจักรพรรดิครับ
ทุกท่าน
ขอให้ท่าน
เพลิดเพลินกับอาหารและผจญภัยในดินแดนมังกรสู่ต้าเสีย
เวอร์มากสวัสดีครับ
ห้องนี้จะเป็นห้องจักรพรรดินะครับผมเป็นห้อง VVIP ครับผมมีที่สาขานี้สาขาเดียวเท่านั้นครับผมครับและก็มีเพียงห้องเดียวครับผม
มีห้องเดียวด้วย
เงื่อนไขของการใช้ห้องนี้จะต้องจองล่วงหน้าก่อนอย่างน้อย1วันครับผมน้องๆหนูๆเด็กตัวเล็กเราก็จะเรียกเป็นแทนองค์ชายน้อยองค์หญิงน้อยถ้าเป็นวัยรุ่นวัยกลางคนเรียกเป็นองค์ชายองค์หญิงครับผมถ้าเป็นผู้สูงอายุ
ไทเฮา
ถ้าเป็นผู้ชายก็จะเรียกว่าใต้เท้าถ้าเป็นผู้หญิงจะเรียกเป็นผู้หญิง
อ๋อใต้เท้ากับผู้หญิง
絡めた手に絡めたフェイス絡めた手絡めないテイス片手間理由に簡単ではなく重ねた思い離せないでも剥がせないつもりのキャラクター錆びてゆく愛想はキャラクター楽なフレーズまだ楽なフェイスそれで私もただのフェイクフォンポタ。
幼い頃からの下りのパッション記念抱くこともなく万丈願い互い違いなる難所だってなぜだって怖いのバージョンたとえ男女に迷わされ
แปลกดี
ただ変わらない姿に持ってかれた。
อ๋อเผ็ดอยู่นะ
รสชาติมันจะดูงงๆนิดนึง
รสชาติมันงงๆ มันก็แปลกดี มันไม่ใช่ไม่อร่อยนะแต่มันงง
มันมีช็อกโกแลตด้วย
อืม
แต่นี่แปลกมีช็อกโกแลตด้วยนะ
เปิ้ลเหรอชื่ออะไรนะ
ปิ่งเฟิร์น
คิดไปถึงนู่นเลยนะโดนเด็กหัวใจแบบว่า
เล่นคุยกัน TikTok
เรากินเสร็จแล้วนะฮะ เดี๋ยวเขาก็จะ ส่งแขก <laughs> ไปแล้วค่ะ ใจเจียนค่ะ <laughs>